สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาทำการฝึกน้องหมานะครับ ไม่ให้ออกจากบ้านนะครับ เวลาเราเปิดประตูบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการฝึกกันเลยนะครับผม อุปกรณ์การฝึกของเรานะครับ ก็จะมีนะครับหนึ่งนะฮะ clicker ตรงนี้ แล้วก็ขนมนะครับ ส่วนของผมจะใช้เป็น ขนมอกไก่นะครับ ขนมอกไก่อบแห้งนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ของผมมีสายจูงฮะ ก็ต้องใส่สายจูงตรงนี้ก่อนนะครับ <coughs> เราจะต้องรอจนกว่าน้องหมาจะสงบ หรือนิ่งนะครับ ให้เขานั่งลงอย่างนี้ครับ สมมติว่านะครับ <coughs> นั่ง ถ้าคนไหนมี clicker นะครับ ก็สามารถนั่งปุ๊บนับในใจ 1 2 3 แล้วก็กด แล้วก็ให้ขนมนะครับ เก่งมาก แล้วก็ชมนะครับ ส่วนถ้าใครไม่มี clicker นะครับ เดี๋ยวดูวิธีการต่อไป มา นั่ง ดีมาก สำคัญนะครับ ขั้นตอนแรกต้องให้น้องเขานั่งก่อนนะครับ ที่หน้าประตูเสมอนะฮะ ให้เขานั่งแล้วก็ให้เขานิ่งก่อนนะครับ ดีมาก ฝึกนั่งแบบนี้นะครับ จนกว่าเขาจะนิ่งนะครับ แล้วเราค่อยทำขั้นตอนที่2ต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับก็คือ ให้เราเปิดประตูอย่างนี้นะฮะ เปิดประตูอย่างนี้ แล้วก็เปิดออก ปุ๊บ แล้วก็เปิดเข้า แต่เราต้องสั่งน้องหมาให้นั่งคอยก่อนด้วยนะครับ สมมุติว่านะครับ เปิดประตู คอย คอย ดีมากดี แล้วก็ชม แล้วก็ให้ขนมนะครับ สำคัญเลยนะครับผม อย่าให้เขาพุ่งออกไปนะครับ ต้องให้เขานิ่งๆ นิ่งๆเสร็จก่อนนะครับ ไม่ คอย ดีมาก เก่งมาก คอย ดีมาก เก่งมากลูก เก่งมาก ดีมาก คอย คอย เก่งมากดีมาก ขั้นตอนที่2นะครับทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมจนกว่าน้องหมาจะเริ่มนิ่งนะฮะ จนกว่าน้องหมาจะเริ่มนิ่งเริ่มเข้าใจนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อขั้นตอนที่3นะครับ สำหรับ ขั้นตอนที่3นะครับ เราจะเปิดประตูอย่างนี้นะฮะแล้วเราก้าวออกไปนะครับแล้วก็สั่งน้องหมาคอยคอย แล้วก็ปิดเข้ามานะครับแล้วก็กด clicker ดีมากดีแล้วก็ชมแล้วก็ให้ขนมนะครับ คอย คอยคอย ดีมาก ดีมากดีมาก นั่ง คอย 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 ดีมากดี เราจะทำแบบนี้ซ้ำๆเรื่อยๆนะครับขั้นตอนที่3จนกว่าน้องหมาจะแม่นคำสั่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อคำสั่งที่4นะครับ ขั้นตอนที่4นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดประตู แล้วก็เราไปข้างนอกแล้วก็ปิดนะครับให้น้องนั่งคอยนะครับ เดี๋ยวนั่ง คอย คอย สั่งคอยก่อนนะครับ คอย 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 โอเคดีมากเก่งมาก ทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวชมอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหม นั่ง คอย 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 ดีมากดี ดีมาก โอเคนะครับขั้นตอนที่4ทำแบบนี้ซ้ำๆเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้องหมาเราจะแม่นคำสั่งนะครับโอเคนะครับทีนี้เราจะมาลอง เดี๋ยวผมจะลองเอารถออกนอกบ้านดูนะครับเดี๋ยวเปิดประตูทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าน้องหมาของเรานะครับจะวิ่งออกไหมนะฮะหรือว่าจะทำตามที่คำสั่งเราสั่งไว้ให้นั่งคอยนะครับ เลี้ยงคอย คอย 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 ไม่ ดีมากนั่งลง นั่งลง อ๋อมีอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับบ้านไหนนะครับที่ฝึกไม่ได้นะครับน้องหมาไม่ค่อยฟังนะครับมีวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือ อย่างลุก นี่เลยนะครับ ล่ามไว้ง่ายที่สุดนะครับ <laughs> ล่ามไว้นั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งนี่ล่ามไว้อย่างนี้นะครับง่ายสุดคอย คอย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครถูกใจผมฝากกด ไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าโอเลี้ยงด้วยนะครับผมสวัสดีครับ